วันเกิดของเราคือวันที่ 5 แต่ทุกคนดันจำไม่ได้ แต่เราดันจำวันเกิดทุกคนได้สิ ไม่มีใครจำวันเกิดเราได้เลย นั่นอวยพรให้กับตัวเองก็แล้วกัน ขอให้
Happy birthday ครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
อย่างน้อยก็มีคนจำได้อะนะ
誕生日おめでとう、Rose さん。あなたは幸せになるように、ご健康になるようにお祈りします。ご元気で。
ขอบคุณนะ น้องรัก แล้วก็ อาริกาโต ลินซัง。